ตีมาตาดีตีมาตาดีตี ปุ้มปั๊ม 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 ปั๊มปุ้ม ปุ้มปั๊ม ปุ้มปั๊ม ปั๊มปุ้ม ปุ้มปั๊ม ปุ้มปั๊ม ยำ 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 ยำ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ มาถ่ายอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้ย ไม้จิ้มแข้วนี่มันแซ่บหลาย แซ่บหลาย แม่ซื้อไม้จิ้มแข้วมาให้หนูแดกหน่อย โอ้ย มันแซ่บ ไอ้ มันต้องกัดเข้าไปนะ ที่จุก จิ้ม จิ้ม จิ้มหำมานี่ จิ้มหำ จิ้มหำนี่ ว้าย อย่ามาจิ้มหำข่อยเด้ เฮ้ย
จิ้มหำนะ จิ้มหำ จิ้มหำ
อ้าย จิ้มหำข่อยทำไม อันนี้เนี่ยตบแม่งเลย นี่